ไอ้บรรเจิด มันเป็นคนที่อยากได้อะไรแล้วก็ต้องได้ ถ้าไม่ได้มาเมื่อไหร่ มันจะใช้วิธีหมารอบกัด กำนันต้องระวังตัวให้มากๆนะครับ
<laughs> ไม่ต้องห่วงหรอก ไอ้คนแบบเนี้ย ฉันเจอมาเยอะแล้วล่ะ <laughs> ว่าแต่ เรื่องเนี้ย นายจบแล้วใช่ไหม
ครับ
ฉันจะได้พูดเรื่องของฉันบ้าง เฮ้ยกำนัน นายชอบลูกสาวฉันเหรอฮะ ฮะ
เออคือคือคือ ใช่ครับ ผมชอบปู แต่ผมไม่แน่ใจว่าปูจะชอบผมหรือเปล่าครับ
อืม ก็ ให้เวลาไอ้ปูมันหน่อย มันไม่เคยมีแฟน ในชีวิตมันน่ะมันไม่เคยเจอมนุษย์หน้าไหนเลยนอกจากพ่อแม่แล้วก็ไอ้ปลิว ถ้านายชอบมันจริงๆแล้วก็ อดทนหน่อยอดทนหน่อย ทำให้ไอ้ปูมันเห็นให้ได้ว่านายน่ะจริงใจ อืม
เอ่อ ถ้ากำนันพูดแบบนี้เนี่ยแสดงว่ากำนันไฟเขียวให้เจ้านนท์มาแล้วใช่ไหมครับ
ฮะ
เอ่อแล้ว ลูกสาวคนโตกำนันล่ะครับ
ใคร
น้องมนไงครับ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ อันนั้นเมีย
หยอกครับกำนันครับหยอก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 
อืม
ผมจะไม่ทำให้กำนันผิดหวังเลยครับ
เฮ้ยไอประโยคเนี่ย นายควรจะเก็บเอาไปพูดกับลูกสาวของฉันมากกว่า
ขอบคุณครับกำนัน
อืม
คุณนนท์สารภาพรักแก
ฟังดูก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ทำไมปูถึงทำหน้าแบบนั้นล่ะ
อืม ใครจะไปเหมือนสาล่ะที่มีผจญคอยอยู่เคียงข้างอ่ะ
ไม่เห็นต้องมีอะไรคิดมากเลยเพราะว่าแกก็ชอบเขาเหมือนกันไม่ใช่หรอ
อืมเอาตรงๆเลยนะ ฉันเขินอ่ะ
ปู ความรักไม่ต้องใช้เหตุผล แค่ใช้หัวใจก็พอ
คมมากเลยค่ะคุณผจญ
ใช้หัวใจเหรอ
ฉันเป็นกุ้งหรือเธอเป็นปู ลองรักกันดู ไม่แม่ปูเปรี้ยวฉันเป็นกุ้ง